สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มิสกชมนทารอตการ์ดไทยนะคะ ค่ะ ตอนนี้หมอดูกชมนเทพาทิป หมอดูไพ่ทาโร่ ก็ มาทำ YouTube อยู่ที่ หาดในหาน ตำบลราไวย์ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตนะคะ เวลาขณะนี้ ประมาณ 17:45 น.นะคะ ถ้านั่งอยู่ฝั่งนี้ ก็เป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ก็กำลังจะลับขอบฟ้า ลงสู่ ผืนน้ำนะคะ ใกล้จะสิ้นสุดวันเก่าแล้วนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวมากมายนะคะ หาดนี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาก เป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะคะ เรียกว่าหาดในหานนะคะ ใกล้ๆกับหาดในหานก็จะมีหนองน้ำชื่อว่าหนองน้ำในหานนะคะ ก็จะเป็นที่ออกกำลังกาย ตรงนี้ก็ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ หมอดูกชมนจะมานำเสนอ ไพ่ทาโร่หมายเลข20นะคะ ไพ่ทาโร่หมายเลข 20 คือไพ่ The Judgement นะคะ The Judgement The Judgement เนี่ย เป็นไพ่หมายเลข 20 ก็จะมีหน้าไพ่แบบนี้นะคะ ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นภาพ ที่เกี่ยวกับยุคสมัยกลางของชาวยุโรป ก็จะเกี่ยวข้องกับคัมภีร์ไบเบิลนะคะ คือภาพทุกภาพในชุดไพ่ทารอต ก็จะเกี่ยวกับยุคสมัยกลาง ของชาวยุโรป และ เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ ภาพที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ ในภาพนี้ ก็จะเป็น นักบุญไมเคิลนะคะกำลังเป่าแตร ท่านก็เป่าแตรอยู่บนสวรรค์นะคะ และก็เหมือนกับว่าท่านกำลังปลดปล่อยวิญญาณของมนุษย์นะคะ นี่คือเป็นลักษณะหน้าไพ่และเกร็ดความรู้ ของไพ่ The Judgement นะคะ ค่ะ The Judgement นักบุญไมเคิลนะคะ จะมีอำนาจเหนือ ดาวพุธนะคะ ก็ถ้าเป็นยุคสมัยกรีกอะค่ะ ดาวพุธก็จะเกี่ยวข้องกับเฮอร์มิส ผู้ที่นำวิญญาณของมนุษย์ไปปรโลกนะคะ นี่คือท่าน เทพไมเคิลนะคะ แต่ไพ่ The Judgement เนี่ยเกี่ยวข้อง กับ ดาวมฤตยูนะคะ The Judgement เนี่ยค่ะ เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยู และก็ดาวอังคาร คือ เหมือนกับว่า ดาวมฤตยูและดาวอังคารนะคะ จะมีอิทธิพล นะคะ จะมีอิทธิพล ซึ่ง ก็ เหมือนกับว่าทำให้ชีวิตมนุษย์เนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลง ลักษณะคล้ายๆกับว่า ดาว มฤตยูหรือดาวยูเรนัสเนี่ยนะคะ จะทำให้มนุษย์ ได้รับสภาวะที่ อึดอัด ที่ไม่ค่อยดีแล้วก็เหมือนกับเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเรามองดูตามหน้าไพ่ เราจะเกิดความรู้สึกสบายใจมากกว่า ลักษณะเหมือนกับว่ามนุษย์ได้หลุดพ้นออกมาจากนรกและกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่ มีระดับจิตวิญญาณ ที่สูงขึ้นนะคะ ค่ะ คุณก็จะเห็น รูปกากบาทด้วยนะคะ กากบาทสีแดง คล้ายๆว่ามันเป็นการบรรจบ ของ อะไร หลายๆอย่างนะคะ มาบรรจบกันนะคะ ก็คล้ายๆกับว่า ได้รับรู้ถึงแก่นแท้ รู้ สัจธรรมนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะตั้งต้นชีวิตใหม่อย่างดีนะคะ ค่ะสำหรับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ หน้าไพ่ The Judgement เนี่ยค่ะ หมอดูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ท่านใดนะคะ ถูกใจขอเชิญกดไลค์นะคะ และท่านใด สนใจนะคะ ขอเชิญติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ